จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พาพี่น้องมาเก็บผักหวานได้มื้อนี่เห็นบ่ผักหวานนี่
มาเบิ่งอันนี้นะ
มาเบิ่งกัน
ป๊าดครับ พุ่นนะ
เกิดหลายเนาะต้นนี้เนาะ
โป่งหลายเด้
มื้อนี้ครับเบิ่งยอดนะยอดผักหวานนะ
นี่มันเป็นอย่างนี้ พอดีงามงาม
พ้อกันมื้อนี้ลมแรงครับมื้อนี้
บ้านพี่น้องล่มบ่น้อคือบ้านยายพ่นบ่น้อ <laughs>
มา
เก็บผักหวานนำกันเด้อบาดนี้
เก็บ
แกงเนาะ
แม่น
เอาตาทางล่างเวลาขึ้นไป
ย้อนพอถึง งามงาม
ผู้ใดเป็นคนเห็นนี่
พญานาคบ่เพิ่นมาเบิ่ง
พี่นะเอาเบิ่งครับต้นเพิ่นเคยได้ เก็บน้ำแน่หลายแท้
เก็บรถเก็บรถเก็บน้ำกัน
เดมือเขามาเก็บนะครับ งามแท้
พ่อต้นสีเป็นตะมวนแต่ที่เก็บก็ได้ มันกับมันเถอะเด้ ทั้งมันทั้งมวลเลย พ่อจังสี่หลายๆต้นเนี่ยก็ใคร
อ่ะแม่
ต้นเดียวพ่อหมดแกง
แกงใหญ่มาแล้วต้นเดียว
แต่ว่า หลายต้นนี่แล้ว แต่ว่าต้นเดียวกับพ่ออยู่มันจะได้หลายอีกนี่นะ <laughs> ความอยากได้อีกนี่ละ
มึงเนี่ยครับ
ต้นเดียวก็ได้เป็นเครื่องโลแล้วเด้เนาะเป็นแนว
ท่านแล้วอยู่นี่ก็ได้
มันตก
เก็บไปเรื่อยๆอยู่นี่ละ โอ้ยยอดบักไงนี่ เอาน้ำมูเนี่ยเถอะเว้ย
เป็นตะหวานเนาะ
เป็นตะวันหาย
แกงมื้อนั้นแซ่บคักครับมื้อนี้
เป็นบ่ครับพุ่นน่ะโอ้ ใส่ถุงน้ำในคนก่อน พุ่นน่ะ เอาละตาม
บ่เก็บแต่ผักหวานเด้มื้อนี้เฮ็ดหยังนำมื้อนี้
<laughs> เนี่ยไข่มดแดงน้ำครับ
แง่ไข่มดแดงไปแกงใส่ผักหวานพร้อม
มาแหย่ไข่มดแดงนำคือเก่าครับ
พ่อบักเบนไงเก็บบักเบนให้กินพร้อม
พู้นอุปกรณ์เนี่ยนะ
ไป
ไปย่างนำกันบาดนี้
นี่นะย่างอุปกรณ์ครับ ส่วนเพิ่นมาย่างภูนี่นะ
มาย่างคู่น้ำกันเด้อมื้อนี้มาย่าง หาผักหวานน้ำกัน
โต้ลมหนาวครับ <laughs> ลมแรงคักมื้อนี้ ขึ้นโนนไวๆล่ะ มึงได้แม่สามหุ่นผมได้แม่อยู่นี่ กำลังงามไหม ฮันเด แม่เก็บหุ่นหน่อยก็ได้ นี่ข้างหลังอีกสองหุ่นมึงนะ งามเป็นยัง
มันใดมันโป่งก่อนหมู่มันก็ยาว
นี่ นี่
อืม
เดี๋ยวเอามานำอยู่
อืม
โอ้งามตัวนี้ก็ได้อันนี้ผักหวาน
ได้มากคือกันบ่
โอ้ ตัวนี้แล้ว ห่วยนั่นเด้ห้างหมูแดงกับพ่อพอดีห่วยเขาได้แง่มาแง่พอนะ
พอดีแล้วได้ไม่แกงใส่ผักหวาน
ใช่ล่ะ เครื่องพุ่น โอ้หางมดแดงเครื่องพุ่นครับ
หวานพอดีแกงแซ่บเนาะ
หมูแดงพอละ
แกง เก็บก็หอมห่วยๆจน
โอ้ว่าละ แกงผักหวาน ปรุงใหม่หอมมันหวนแล้ว
อ่ะแม่ ซาวไว้ทั่วเด้เนี่ยจักกกอิหยังก็ซาวไปเด้ยายนี่ก็ได้ <laughs> ซาวไปเบิด
โอ้ต้นนี้ก็ยอดใหญ่อยู่เด้นี่ป้าดเถอะ มาเด้อพี่น้องเก็บผักหวานเด้อ ผักหวานน้ำกันกะมีลมมีหยังมากกะขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อมื้อนี้มันเป็นจังไดดอกมันลมแห้งมื้อนี้ จักสิว่าจังไดดินฟ้าอากาศเฮ็ดมาให้
ลมแฮงเอาเจ้าคือได้คิ้วหนาแท้อันนั้น
ห่วยบุญปลาหาผักหวาน
คือได้คิ้วเข้มแท้ซั่นเนาะ
<laughs>
ลมแฮงครับถ่ายจอบจังหวะอันบ่มีลมจั่งถ่าย
โทษเอาขออภัยนะพี่น้องหลายๆ
นี่นะพุ่นน่ะ
เก็บผักหวานมือมันล่มให้ พ่นน่ะมึงดูยอดผักหวาน คักแท้
มีคนถ่ายเทิงพู้นแหละ
ไม่พ้นขาอยู่เพิ่ง
เบิ่งครับลมโตนหน้าผามาบึ้มๆครับ
เสียงร่มต้นน่ะพามาตึมตึมมากเลยพุ่นไปต้นนี้
เห็นไหมยอดงามไหมครับ ให้กำลังใจเด้อครับ อยู่นำกันเด้อครับ พู้นทางพู้น ฟังทางพี่ก็แม่นวิวครับวิวธรรมชาติ ลมมาอีกแล้วครับ งามบ่ครับวิวทางนั้น
ย่างภูมานำกันล่ะเมื่อยๆ <laughs>
พักเที่ยงแล้วได้บาท
พักเที่ยงแล้วครับ
พักเที่ยงพักเที่ยง
ท่านได้เก็บผักหวานสองสามต้นแล้วก็
อืม
มดแดงได้แหน่สองรัง
ก็ ก็พอดีได้แกงอยู่ดอก
กับข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับ
ข้าวกับแจ่วกับลวกผัก
โอ้หลายแนวหลายแนวปิ้งปลาหมูนี่
สามคนปานกินนั่น
คนปลาก็มี
สี่ห้าคนครับ นี่อิหยังนั่นน้ำอ้อย
น้ำอ้อยถุงนี่ก็เด้นี่
เบาหวานแต่พกน้ำอ้อยครับ กินแก้เมื่อยเลาว่า
<laughs>
ปิ้งปลาครับ แต่ว่าผมได้อันนี้ครับ
นี่ก็
โทษนะ
ข้าวจี่ เลาจี่ให้แต่เช้าพู้นทันได้กินอยู่
เออน่ะห่อเขาก็ได้มาเด้อมาเด้อ ทำกันเด้อบาทนี่เด้อ
มามาครับ กินข้าวอยู่ภูจั่ง
แซ่บ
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 ย่างเมื่อยๆแล้วก็มากินข้าวมันจั่งแซ่บ <laughs>
แจ่วปลาแดกมันเนี่ย ในตอนปลาแดก
แจ่วจำมาแดงขักแดงไหนเนี่ย
ครับ ใส่พริกผง แจ่วพริกผง
จะแจ่วแพนด้าไปกินอัน เว้นความเว้น
แจ่วกินบักเบนแพนด้า กินปั้นข้าวจี่ล่ะกับข้าว กินบ่เบิด ให้กำลังใจยายพลแหน่เด้อครับ ถ้ามักเฮ็ดจั่งใดเกาะ ถ้ามักเฮ็ดจั่งใด
คันมักก็กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดติดตามให้พร้อม
ลืมสโลแกนเจ้าของเดะบัดนี้ <laughs>
<laughs> นี่ล่ะไปย่างเมื่อยมานำกันแล้วก็มากินข้าวนำกันเด้อ <laughs> เอาพลังซะก่อน
อืม
อันนี้บักขามส้มเดะนี่ มันมะขามหวาน
ไปหาซื้อหมวกมาใส่ ตั้งแต่อันนั้นคือจั่งตอนถ่ายคลิปใหม่ใหม่ครับ ใส่จนร้างหมวกไปแล้ว แซ่บเลยปิ้งปลานิล หลังจากกินข้าวแล้วครับ ภาคบ่ายครับ นำทางเมือ
หาไข่มดแดงตื่มกันอีก
เป็นฮอดเป้งตั่วหนิ
โอ้เป็นมีหอดเป๊ะ
มีไข่ตรงมันอยู่บ่
มีแหละไข่ตรงก็มี เป้งก็หลาย
อืม ปิ้งก็บ่เอามันล่ะ
บ่เอาแม่นบ่เป้งมื้อนี้
ไปนำแม่มันโลด งามอยู่เดะเนาะไข่มันเนาะ
ได้แล้วครับ
มีห้างละ หอย
พอดีเมนูแลง
เก็บผักหวานนี่ก่อนบัดนี้ พี่น้องจำผักหวานต้นนี้ได้บ่ เคยพามาเก็บ
ปีกายเคยพามาเก็บเลยครับผักหวานต้นนี้
ปีนี้โป่ง
โป่งแล้ว
โป่งแล้ว
เห็นไหม มันสิมีอันนี้นำที่นี่ครับ ผมก็พามาเก็บดูเลยครับปีกายนี่อยู่นี่ มึงนี่ครับ มึงนี่
ใส่นะหยอดยังไง
อยากใจใส่
แกงหวานดีเลย
โอ้มดแดงตื่นแล้วครับ ไปเบิ่งเบนครับวันนี้บักเบนมีบักเบนอีกต้นหนึ่งครับถ้าในสุกไปนอ ไปเบิ่งครับ ห้างมดแดงอยู่ข้างกกบักเบนครับ
มีไข่อยู่บ่
บ่เห็นหยังวะ นี่เห็นเลย มีหน่อยๆมีห่าง นั่นเดี๋ยวจะโยน
บักเบนก็สุกแล้วครับ
โอ้มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
เปิดกันไหนบ้างเงิน
ให้ยายพลกับยายนะจัดการมดแดงครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องมากินของเป็นครับ หวานอยู่ครับ ข้างน้อยๆครับไม่ใหญ่ปานใด
ได้หลายเติบอยู่เด้อล่ะไข่มันก็ได้
หวานหวานตา <laughs> ใส่ได้หลายเติบเลยนี่ เอาไข่อีหลีตัวละ
ได้3ซ้อน
ซ้ำนี่จักบาทถ้าสมมุติว่าไปขายตลาด
ส่ำนี้บ่
ประมาณ
ก็สิได้20 บาทนี่ล่ะ
แม่นบ่ว่าบ่แม่นเป็นร้อยพู้นบ่คันไปกองขาย
บ่ ได้20 บาทส่ำนี้
ขายถูกปานนั้นบ่
มันไข่ตรงบ่หลายนะ
<laughs> แกงกินดีกว่าซะเรา
แกงกิน บ่ได้ไปขายดอก
แกงใส่ผักหวานมื้อนี้
แกงใส่ผักหวาน
เอาใส่นี่ได้แล้วนี่
มาใส่ถุงเสียก่อน
ใส่ฮะ เก็บไว้ในปากคือแพนด้านี่
อยู่ไว้ในปากนะ
เก็บใส่ปาก
บ่ ใส่ปากก็ใส่ได้แล้ว
ใส่หลายบ่ได้ครับ บ่มีน้ำกิน
แต่ว่าหวานอยู่เอา
หวานอยู่ยังวะ
หวานอยู่
ของฝากแพนด้า ตอนกลับบ้านครับ
ถึงเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้ นั่นทุ่งหัวจะพ้นเงยเอาไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ
กลับมาบ้านแล้วครับแพนด้ามาแต่โรงเรียน
สวัสดีจ้า
มื้อนี้แพนด้าเป็นแม่ครัวครับ
ทอดไข่
เมนูมื้อนี้ ชื่อเมนูหยัง
ทอดไข่ใส่ผักหวานไข่มดแดง
เด้ครับวัตถุดิบได้มา
น้องเห็นไก่เพิ่นไปหาบ่เช้า
ก็นี่นะนี่นะคือแง่คนละนี่ เมนูทอดไข่ครับลองเบิ่งสิเป็นหน้าตาจั่งใด ถ้าติดตามครับ
สิไหมหรือบ่ไหม
ทอดไข่ใหม่บ่ ดังไฟไว้แล้ว เคยกินบ่
บ่เคยกิน เคยกินแต่ใส่ผักหวานบ่เคยใส่ไข่มดแดง
บ่
คือสิแซ่บเนาะยำแตกเปาะเปาะ
อันนี้เสริมไข่มดแดงใส่พร้อม
เงา
ถ้ากินดิบมันแซ่บ
กินก่อนมันบ่ อืมน่ากินแท้วะ ยำแตกเปาะแซ่บอืม อืม
ว้าวหอมแท้วะ
หอม เสียงหยังว่า
แต่แซ่บบ่
แซ่บอยู่ ดัดตั้งเสียฝีมือ
ได้ยินเสียงหยังตึบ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 
เสียงไข่มดแดงแตกว่ะ
นี่เด้ลูกค้าเฮา
มา
อีมอน
มันสิซื้อหยัง มันจะกินทอดไข่
ไปหูขี้มิ้นหมอมาเลยนั่นซีมอนเฮา
แต่ปื้อๆแล้วแล้วแล้ว อ้าวมันคะนี่ อู้แตกค่ะ นี่ น้ำมันแตก
ไข่มดแดงอะไรไม่รู้กัน
เอาบ่เออแม่นั่นดิ มันออกเด้อ ว้าวไปเสิร์ฟยำพ่นกันแม่ นี่ฝีมืออันดับเป็นตาแสบบ่ นี่ลูกค้าย่างน้ำด่าด้วยนี่
ลูกค้าย่างน้ำมาสั่งบ่นี่
ลูกค้าตามกินมาแล้ว
ซิมอยู่เอียใจซิมอยู่เอียใจซิม
เอ้าผักหวานคือใส่บ่เบิด
เอาลูกค้าเฮาแม่
ตักไม้มันหน่อยซิม
นำมาแต่เตาพุ่นบ่นี่
อยากซิมอยากซิม
เอาผักหวานหน่อย
อยากซิมเอามานี่ให้มันหน่อยซิมนึง
เอายิน ตู้ขี้ดิน
น่าโอ้ย
กินเลยเป็นได้ฝีมือดัดแสบ
หมาก็กินอยู่
เป็นไดแม่ คือแกงบ่
ไปคนละรสชาติแซ่บอยู่
แบบ
มันก็บ่คือแกงเนาะ
มันนัว
แกงเขาก็ใส่
พูดนะก็เรียกปากลบเลย
มันอันนั้นไข่มดแดงเนาะมันไข่มดแดงเนาะ
มันแสบฝีมือแพนด้าตี้
เราหิวเข่าคำเลย
เก่าแล้วนี่
ที่อันใส่อันข้าวเจ้าใช่ว่าสิแซ่บอยู่เนาะ
แม่นแล้วผมขอเจ้า
หุงข้าวเจ้าใส่ว่า
มาลองเบิ่งเพิ่นว่าทอดแซ่บครับก็เลยลองทอดเบิ่ง ว่าขอบคุณหลายๆครับ ที่ไปเก็บเห็ดนำกัน
แซ่บบ่แม่
จังพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อยู่ดีไม่แห้งกูคนเด้อสวัสดีจ้า
ครับ
มือละแหม สวัสดีจ้า แซ่บ
มื้อหน้าวันเสาร์ไปอีกเนาะเก็บผักหวานเฮาแค่น่ะ
พ่อหวัง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดเฟืองครับเห็ดเฟืองเห็ดเพิ่นกำลังสิได้เก็บเลยเด้
อ้าพ่อเฒ่าอันนี้คือมักกะสู
แอบเนาะ
มือไม่ไงทอดให้กินบ่คือจังเต็มถ้วยคือเก่า เขาบ่กินจ้าคำกันละมื้อ ว่าแม่ใหญ่พ่นทอดไข่แปลกก็ได้หมอนี่บ่มักทอดไข่แม่ใหญ่พ่น